ชมครับไปกันที่เกาะมุกนะครับ เพราะว่าที่นี่ครับเขาก็มีการไปสำรวจพื้นที่นะครับ เส้นทางปีนเขาซึ่งชาวบ้านก็ใช้ชื่อว่า Jungle Camp ครับระยะทางประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร บางช่วงเนี่ยเขาบอกว่าต้องไต่เชือกเนื่องจากว่ามีความลาดชันเต็มไปด้วยความท้าทาย ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงครับ จึงสามารถขึ้นไปถึงยอดเขาที่เขาบอกว่ามองเห็นวิวบนเกาะมุกได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาครับ ซึ่งสามารถมองเห็นเกาะต่างๆ ในจังหวัดกระบี่ได้นะครับ โดยชาวบ้านก็เตรียมเปิดเป็นเส้นทางท่องเที่ยวแห่งใหม่สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัย พร้อมกับสัมผัสทุ่งหญ้าที่มีดอกสีม่วงบานสะพรั่งอยู่บนยอดเขา ระหว่างทางก็มีกล้วยไม้ป่าและพันไม้หายากนานาชนิดด้วย หากโชคดีคุณผู้ชมอาจจะได้เจอกับฝูงนกเงือกที่บินไปบินมาอยู่รอบเกาะด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีวิถีชีวิตชาวประมงพื้นบ้านที่อู่ต่อเรือชุมชนอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น ไว้เป็นมรดกให้กับลูกหลานชาวประมง ได้มีการทำมาหากินต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ ส่วนราคาห้องพักเนี่ยมีทั้งแบบเบาๆ แล้วก็หรูหราระดับ ห้า ดาวนะครับ ธรรมชาติก็สะอาดน้ำทะเลก็บริสุทธิ์นะครับ เที่ยวได้ตลอดทั้งปี ดังนั้นถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็ลองไปดูกันได้นะครับ